สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 1 จะพาไปทำความรู้จักกับขนุน ไปกันเลยครับ ชื่อพันธุ์ไม้ขนุน ชื่อวิทยาศาสตร์ อาร์โทคาร์ปัส เฮทีโรฟิลลัส แลม
ชื่อวงศ์โมลาเซกา
ชื่อท้องถิ่น ขนู จันทบุรี นากอ ปัตตานี เนน นครราชสีมา มะหนุน ภาคเหนือภาคใต้ ลาน เหนือ บักมี่ ตะวันออกเฉียงเหนือ
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ไม้ต้นขนาดใหญ่ สูง 15-30 เมตร ลำต้นและกิ่ง เมื่อมีบาดแผลจะมีน้ำยางสีขาวคล้ายน้ำนมไหล ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ แผ่นใบรูปรี ขนาดกว้าง 5-8 เซนติเมตร ปลายใบทู่ถึงแหลม โคนใบมน
สรรพคุณ ยวงและเมล็ด รับประทานเป็นอาหาร แก่นของขนุน ต้มย้อมผ้าให้มีสีน้ำตาลแก่ สาแห้งของขนุน ใช้ทำชุดจุดไฟได้ ใบขนุนละมุด เผาให้เป็นถ่านผสมกับน้ำปูนใสหยอดหู แก้ปวดหูและหูเป็นน้ำหนวก
ไส้ในของขนุนละมุดรับประทานแก้ตกเลือดทางทวารเบาของสตรีที่มากไปหยุดได้ แก่นและเนื้อไม้รับประทานแก้กามโรค